สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเบาะแสใหม่สู่ความจริง การเดินทางสู่ดินแดนทางตอนเหนือเริ่มต้นขึ้นเส้นทางที่ไปหลงเลือกเป็นเส้นทางที่ยากลำบากอย่างที่เขาได้กล่าวไว้พวกเขาต้องฝ่าฟันความหนาวเย็นของหิมะที่ปกคลุมยอดเขาและเดินไปบนทางที่ไม่มีร่องรอยของผู้คนซูเหยารู้สึกราวกับว่ากำลังเดินทางไปในอีกโลกหนึ่งโลกที่แตกต่างไปจากความวุ่นวายของราชสำนักเจ้าอย่างสิ้นเชิง เราเหลืออาหารไม่มากแล้วหลี่อี้เอ่ยขึ้นพลางมองดูเสบียงที่เหลืออยู่ถ้าเราไม่สามารถหาอาหารได้เราคงต้องล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอด ไม่ต้องห่วงไปหลงเอ่ยเสียงเรียบที่นี่มีสัตว์ป่ามากมาย ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขารู้ว่าไปหลงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเอาตัวรอดในป่าและเขาสามารถหาอาหารให้กับทุกคนได้อย่างง่ายดาย ในระหว่างที่พวกเขาเดินทางไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบพวกเขาก็ได้พบกับพ่อค้าเร่ที่กำลังมุ่งหน้ามายังดินแดนของราชวงศ์เจ้าเขาดูเหนื่อยล้าและหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ท่านเป็นอะไรไปมู่หยางถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนดูเหมือนว่าท่านจะหวาดกลัวอะไรบางอย่าง พ่อค้าเร่เงยหน้าขึ้นมองพวกเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวพวกท่านไม่รู้หรือดินแดนทางตอนเหนือมันเปลี่ยนไปแล้วเขาเอ่ยเสียงสั่นเครือมีสัตว์ประหลาดปรากฏขึ้นมันไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจ คำพูดของพ่อค้าเร่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองหน้ากันซูเหยารู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาพูดถึงก็คือสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นที่พวกเธอเคยเผชิญหน้า ท่านเห็นพวกมันหรือซูเหยาถามอย่างรวดเร็ว พ่อค้าเร่พยักหน้าข้าเห็นพวกมัน มันคล้ายกับเงาที่ไม่มีรูปร่างที่แน่นอนและมันสามารถทำให้ทุกสิ่งรอบตัวมันบิดเบี้ยวได้เขาเอ่ยพืชพันธุ์ที่ข้าเคยปลูกเอาไว้มันก็เปลี่ยนรูปไปมันไม่เหมือนกับพืชทั่วไปอีกต่อไปแล้ว คำบอกเล่าของพ่อค้าเร่ทำให้ซูเหยาและกลุ่มของเธอตระหนักว่าภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึงนั้นใหญ่หลวงกว่าที่พวกเขาคิดไว้และมันกำลังส่งผลกระทบต่อโลกนี้อย่างรุนแรง มันอยู่ที่ไหนไปหลงถาม มันอยู่ทางตอนเหนือในบริเวณที่เรียกว่าหุบเขาแห่งเงามืดพ่อค้าเร่เอ่ยข้าได้ยินมาว่ามีคนบางกลุ่มกำลังพยายามที่จะเข้าไปในหุบเขานั้นแต่ไม่มีใครสามารถกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่ได้รับข้อมูลจากพ่อค้าเร่แล้วพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะออกเดินทางต่อไปและมุ่งหน้าสู่หุบเขาแห่งเงามืดที่พ่อค้าเร่ได้กล่าวถึงพวกเขารู้ว่านั่นคือสถานที่ที่รอยแยกมิติกำลังขยายตัวและเป็นสถานที่ที่พวกเขาจะต้องไปเพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับผู้บงการ เราต้องระมัดระวังให้มากกว่าเดิมหลี่อี้เอ่ยอย่างจริงจังถ้าเราเข้าไปในหุบเขาแห่งเงามืดเราอาจจะเผชิญหน้ากับอันตรายที่มองไม่เห็น ไม่ต้องห่วงซูเหยาเอ่ยพลางยิ้มเรามีแผนที่และเราก็มีผู้เชี่ยวชาญในการเอาตัวรอดอย่างท่านไปหลงและเราก็มีสติปัญญาของหลินเซียวเธอหันไปมองหลินเซียวเจ้าคิดว่าข้อมูลที่ได้จากพ่อค้าเร่เป็นความจริงหรือไม่ หลินเซียวพยักหน้าข้าคิดว่ามันเป็นความจริงเขาเอ่ยในตำราโบราณที่ข้าเคยอ่านมันมีกล่าวถึงหุบเขาแห่งเงามืดและมีกล่าวถึงปรากฏการณ์ที่ผิดปกติที่จะเกิดขึ้นเมื่อรอยแยกมิติกำลังจะเปิดออก คำพูดของหลินเซียวทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงพวกเขาไม่เคยคิดว่าสิ่งที่พ่อค้าเร่พูดจะเป็นเรื่องจริง และในตำรานั้นมีกล่าวถึงอะไรอีกหรือไม่มู่หยางถาม หลินเซียวส่ายหน้าข้าจะไม่ได้ทั้งหมด แต่ข้ารู้ว่ามันมีกล่าวถึงบุคคลสำคัญที่สามารถควบคุมพลังของรอยแยกมิติได้ คำพูดของหลินเซียวทำให้ซูเหยาต้องขมวดคิ้วแน่นเธอรู้ว่าบุคคลที่หลินเซียวพูดถึงก็คือหลงเทียนนักการทูตจากแคว้นหนานและเธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะนำพวกเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับเขา เราจะต้องเดินทางต่อไปซูเหยาเอ่ยอย่างเด็ดเดี่ยวเราไม่สามารถอยู่เฉยได้อีกต่อไปแล้วเราต้องหาเบาะแสเกี่ยวกับหลงเทียนให้เร็วที่สุด ไปหลงพยักหน้าข้าจะนำทางพวกเจ้าเองเขาเอ่ยแต่เราต้องระมัดระวังให้มากกว่าเดิมเพราะในหุบเขาแห่งเงามืดมันไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะสามารถรอดชีวิตออกมาได้การเดินทางดำเนินต่อไปพวกเขามุ่งหน้าสู่หุบเขาแห่งเงามืดด้วยความรู้สึกที่หลากหลายมีทั้งความตื่นเต้นความกลัวและความมุ่งมั่นที่จะหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ในระหว่างการเดินทางสุเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติในการคาดการณ์อันตรายที่จะเกิดขึ้นเธอเห็นภาพที่พร่ามัวของหลงเทียนที่กำลังรอคอยพวกเขาอยู่ที่ปลายทางและรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้จะไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดไว้ ดูเหมือนว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้หลี่อี้เอ่ยเพราะข้ารู้สึกได้ว่าเรากำลังเข้าใกล้รังของศัตรูแล้ว ซูเหยาส่งยิ้มให้เขาไม่ต้องห่วงเธอเอ่ยเรามีทั้งพลังสติปัญญาและไหวพริบเราจะสามารถเอาชนะทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึงได้ คำพูดของซูเหยาทำให้ทุกคนยิ้มออกมาพวกเขารู้ว่าสิ่งที่ซูเหยาพูดคือความจริงและไม่ว่าทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตรายขนาดไหนพวกเขาก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปพร้อมกับเธอผู้ซึ่งเป็นแสงสว่างแห่งความหวังในโลกที่กำลังจะสิ้นไป ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหน้าหุบเขาแห่งเงามืดที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำหนาทึบพวกเขามองเข้าไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุดและรู้ว่าการผจญภัยที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซูเหยาหันมามองไปยังทุกคนด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเรามาที่นี่เพื่อที่จะหาเบาะแสและเราจะไม่มีวันกลับไปจนกว่าเราจะได้สิ่งที่ต้องการเธอเอ่ยไปกันเถอะไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ทุกคนพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงก่อนจะก้าวเดินเข้าไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุดและรู้ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกลมหนาวจากแดนเหนือ ลมหนาวจากยอดเขาหิมพัดโชยมาปะทะร่างซูเหยาขยับผ้าคลุมให้เข้าที่พลางมองกองตำราโบราณที่กองอยู่บนโต๊ะหินในเรือนพักของไปหลงมันไม่ใช่แค่ตำราวิชาแต่ยังเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแสงจากโคมไฟส่องกระทบใบหน้าของชายหนุ่มทั้งสามที่นั่งล้อมวงอยู่มู่หยางยังคงท่าทีสงบแต่ดวงตาฉายแววครุ่นคิดหลินเซียวผู้ปกติปากร้ายกลับก้มหน้าก้มตาอ่านอย่างจริงจังส่วนไปหลงนั่งอยู่ไม่ไกลดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองกองตำรานั้นราวกับจะทะลุปรุโปร่ง พลังงานที่เจ้าสัมผัสได้ไปหลงเอ่ยขึ้นเป็นคนแรกเสียงของเขาเย็นเยือกราวกับเกล็ดน้ำแข็งที่กระทบกันมันไม่ได้อยู่แค่ในหุบเขาแห่งนี้แต่มันกำลังแผ่ขยายไปทางเหนือสู่แคว้นหนาน ซูเหยาหันไปมองเขาอย่างประหลาดใจแสงจากโคมไฟทำให้เธอมองเห็นเงาของไปหลงที่ดูแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวแต่คำพูดของเขาบ่งบอกว่าเขารับรู้ถึงสิ่งที่เหนือกว่าวรยุทธ์ทั่วไปท่านรู้ได้อย่างไร เพราะมันคือพลังที่ผิดแผกไปจากธรรมชาติ พลังที่ทำให้กระแสลมเปลี่ยนทิศทางต้นไม้ที่ควรเขียวชอุ่มกลับเหี่ยวเฉาและสัตว์ป่าที่ควรจำศีลกลับตื่นขึ้นมาไปหลงอธิบายด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยราวกับกำลังอธิบายเรื่องทั่วไปข้าเฝ้ามองปรากฏการณ์นี้มานานแล้วแต่ไม่อาจอธิบายที่มาที่ไปได้จนกระทั่งเจ้าปรากฏตัว ขณะที่ทั้งคู่คุยกันหลินเซียวก็เงยหน้าขึ้นจากตำราด้วยสีหน้าตื่นตระหนกนี่มันไม่ใช่แค่สงครามแย่งชิงแผ่นดินแต่มันเป็นแผนการ ทุกคนหันไปมองเขาอย่างพร้อมเพรียงหมายความว่าอย่างไรมู่หยางถามอย่างใจเย็น ตำราเล่มนี้หลินเซียวชี้ไปที่กองเอกสารเก่าๆกล่าวถึงพิธีกรรมโบราณของชนเผ่าทางเหนือพวกเขาเชื่อว่าเมื่อถึงยุคแห่งหายนะจะมีผู้เลือกสรรปรากฏตัวขึ้นเพื่อเปิดประตูสู่ดินแดนแห่งต้นกำเนิดเพื่อให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขาได้ครอบครองพลังที่แท้จริง ซูเหยารับตำรามาดูพลางใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตเธอสัมผัสถึงความร้อนแรงของอุดมการณ์ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของผู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตนเองและภาพของพิธีกรรมที่ถูกจัดขึ้นอย่างลับๆในหุบเขาอันห่างไกลภาพเหล่านั้นไม่ได้น่ากลัวแต่มันเต็มไปด้วยความหวังอันแรงกล้าของผู้คนที่ถูกกดขี่มาอย่างยาวนาน พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ชัยชนะในการรบซูเหยาพึมพำแต่พวกเขาต้องการพลังที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ และมันเกี่ยวข้องอะไรกับรอยแยกมิติมู่หยางถามด้วยความสงสัย ซูเหยาชี้ไปที่สัญลักษณ์ประหลาดที่ปรากฏในตำรานี่ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์พิธีกรรมแต่มันเป็นแผนผังการเชื่อมโยงพลังงานพลังงานที่คล้ายคลึงกับรอยแยกมิติที่ข้าสัมผัสได้เธอยื่นหน้าเข้าไปใกล้ตำราอีกครั้งเพื่ออ่านอย่างละเอียดพวกเขากำลังหาทางดึงพลังงานจากรอยแยกมิตินั้นเพื่อทำให้พิธีกรรมของพวกเขาสำเร็จสมบูรณ์ บรรยากาศในห้องเงียบสงัดลงทันที ความจริงที่เปิดเผยออกมาน่าตกใจกว่าที่ทุกคนคาดไว้นี่ไม่ใช่แค่สงครามระหว่างสองอาณาจักรแต่เป็นการต่อสู้เพื่อตัดสินชะตากรรมของมิติ เราจะทำอย่างไรต่อไป มู่หยางหันมาถามซูเหยาโดยไม่ลังเลเขารู้ดีว่ามีเพียงเธอเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ ซูเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อคาดการณ์อนาคตภาพต่างๆผุดขึ้นในหัวเธออย่างรวดเร็ว เธอเห็นภาพของเมืองที่ล่มสลายเพราะพิธีกรรมที่ผิดพลาดภาพของมังกรดำที่พ่นไฟเผาผลาญบ้านเมืองและเห็นภาพของตัวเองที่อยู่ในสถานการณ์ที่คับขันที่สุด ถ้าเราต้องการหยุดยั้งหายนะเราต้องเดินทางไปแดนเหนือและทำความเข้าใจกับศัตรูของเราหรือพันธมิตรที่เรายังไม่รู้จักซูเหยากล่าวอย่างหนักแน่นน้ำเสียงของเธอนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ขณะนั้นเองเสียงสัญญาณนกพิราบสื่อสารดังขึ้นเฟิ่งหวงซึ่งเพิ่งกลับมาถึงหลังส่งข่าวก็ได้เข้ามาในห้องสีหน้าของเขาไม่ได้แสดงถึงความตื่นตระหนกแต่แววตาของเขาบ่งบอกว่าเขามีข้อมูลสำคัญบางอย่าง ข่าวจากเมืองหลวงเฟิ่งหวงกล่าวพลางยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ซูเหยานักการทูตคนสำคัญจากแคว้นหนานเดินทางมาถึงแล้ว ซูเหยารับกระดาษมาอ่านดวงตาของเธอกวาดไปตามตัวอักษรอย่างรวดเร็วหัวใจของเธอเต้นรัวขึ้นอย่างประหลาดเมื่อเห็นชื่อชื่อหนึ่ง หลงเทียนเธอพึมพำกับตัวเอง หลินเซียวมองอย่างสงสัยรู้จักหรือ เปล่าซูเหยาตอบแต่ข้ารู้สึกคุ้นเคย เธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติอีกครั้งเพื่อสำรวจข้อมูลในกระดาษภาพที่เคยพร่ามัวเกี่ยวกับหลงเทียนเริ่มชัดเจนขึ้น เธอมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่สวมชุดทางการทูตจากแคว้นหนานใบหน้าของเขาดูสงบและสุภาพแต่แววตาของเขากลับซ่อนความลึกลับไว้มากมายและที่สำคัญที่สุด ซูเหยาสัมผัสได้ถึงพลังงานมิติบางอย่างที่คล้ายคลึงกับของเธอเอง นั่นไม่ใช่พลังของโลกนี้ เฟิ่งหวงเจ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับเขาอีกหรือไม่ซูเหยาถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง เฟิ่งหวงมองซูเหยาอย่างประเมินก่อนจะตอบอย่างช้าๆหลงเทียนเป็นนักการทูตที่ฉลาดและมีไหวพริบอย่างมากเขาไม่เคยแสดงอารมณ์ใดๆและสามารถพลิกสถานการณ์ที่เสียเปรียบให้กลับมาได้เปรียบเสมอบางคนถึงกับเปรียบเขาว่าเป็นมังกรที่ซ่อนเล็บของแคว้นหนาน ซูเหยามองภาพที่ฉายซ้อนขึ้นในหัวอีกครั้งเธอเห็นภาพของหลงเทียนที่กำลังยิ้มอย่างอ่อนโยนแต่ในสายตาของเธอเขาไม่ได้ยิ้มด้วยความรู้สึกเดียวกับคนทั่วไปเขายิ้มราวกับว่ากำลังมองเกมกระดานที่ซับซ้อนและกำลังจะเดินหมากตัวต่อไป ภาพสุดท้ายที่ซูเหยาเห็นคือหลงเทียนที่หันมามองเธอและยิ้มอย่างมีนัยยะราวกับว่าเขารับรู้ได้ว่ามีใครบางคนกำลังสอดแนมเขาจากระยะไกล ซูเหยารู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่างเธอรู้ในทันทีว่าหลงเทียนไม่ใช่แค่นักการทูตธรรมดา เขาอาจเป็นผู้ที่มาจากมิติอื่นเช่นเดียวกับเธอ เราจะรีบเดินทางไปเมืองหลวงซูเหยากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดข้าจะต้องพบกับเขา และทำความเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ไปหลงที่เงียบอยู่นานก็พยักหน้าอย่างช้าๆข้าจะตามไปหากพลังของเขาเป็นภัยต่อยุทธภพ มู่หยางก็พยักหน้าตามด้วยความจงรักภักดีหลินเซียวก็พยักหน้าเช่นกันพร้อมกับบ่นอุบอิบว่าข้ายังไม่พร้อมจะเดินทางอีกรอบเลยนะแต่เขาก็ยอมรับโดยดี ซูเหยามองสหายทั้งสามคนไม่สิตอนนี้เธอมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งถึงห้าคนแล้วและเธอกำลังจะไปหาคนที่หกนักการทูตที่ซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ไว้ในตัว ตอนนี้เจ็ดมังกรของเธอเริ่มรวบรวมได้เกือบครบแล้วแต่เธอก็ยังไม่รู้ว่ามังกรตัวต่อไปจะเป็นศัตรูหรือพันธมิตร ลมหนาวจากแดนเหนือเริ่มพัดเข้ามาถึงเมืองหลวงเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นของบทต่อไปในเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเงามังกรแห่งแดนเหนือ กลิ่นไอของหิมะยังคงติดอยู่ตามชายเสื้อของซูเหยาขณะที่เธอก้าวเดินไปบนถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงเธอและสหายทั้งสามคนมู่หยางไปหลงและหลินเซียวกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวงของราชวงศ์เจ้าการเดินทางตลอดหลายวันทำให้พวกเขามีเวลาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับรอยแยกมิติที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับทุกคนยกเว้นซูเหยา เรื่องพิธีกรรมโบราณของแคว้นหนานนี่เจ้าแน่ใจแล้วหรือมู่หยางเอ่ยถามขณะที่พวกเขาหยุดพักริมทางเสียงของเขายังคงนุ่มนวลและสุขุมข้าเคยอ่านบันทึกประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสงครามระหว่างสองอาณาจักรแต่ไม่เคยมีบันทึกไหนกล่าวถึงเรื่องราวเหนือธรรมชาติเช่นนี้ หลินเซียวซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกลก็รีบสอดขึ้นทันทีก็เพราะบันทึกเหล่านั้นมันถูกเขียนโดยพวกคนที่ไม่รู้จริงนะสิพวกเขาเห็นเพียงแค่การรบแต่ไม่เคยเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการรบอย่างแท้จริงเขาหันมาทางซูเหยาแต่ข้อมูลที่เจ้าพบในตำราของไปหลงมันเป็นเรื่องจริงข้าลองเปรียบเทียบกับบันทึกโบราณอื่นๆแล้วแผนผังการเชื่อมโยงพลังงานนั้น มันคล้ายกับปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยบรรพกาลไม่มีใครในยุคนี้ที่จะสามารถเข้าใจมันได้นอกเสียจากเขาเว้นจังหวะคนจากต่างมิติ ไปหลงนั่งเงียบๆแต่สายตาของเขาจับจ้องไปยังซูเหยาอย่างประเมินเขารับรู้ได้ถึงความแตกต่างในตัวเธอมาตั้งแต่แรกและการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับรอยแยกมิติของเธอก็ยิ่งทำให้เขาสงสัยมากขึ้นว่าหญิงสาวตรงหน้าคือผู้ใดกันแน่ ซูเหยามองเห็นความระแวงในสายตาของไปหลงแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะเธอเข้าใจดีว่าการที่คนจากยุคโบราณจะเชื่อในเรื่องราวที่ดูเหมือนนิยายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยข้าแน่ใจเธอตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงและข้าก็แน่ใจว่าการมาของหลงเทียนในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเจรจาทางการทูตธรรมดา แล้วเจ้าคิดว่าเขาต้องการอะไรมู่หยางถาม ข้ายังไม่รู้แน่ชัดซูเหยาตอบอย่างตรงไปตรงมาแต่ข้าสัมผัสได้ว่าเขามีพลังบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับรอยแยกมิติเช่นเดียวกับข้าเธอเหลือบไปมองไปหลงที่หันมามองเธออย่างสนใจทันทีที่ได้ยินคำว่าพลังแต่พลังของเขานั้นมันแตกต่างออกไปมันให้ความรู้สึกเหมือนลมและเงาที่ไม่มีตัวตน การสนทนาจบลงเพียงแค่นั้นแต่ความตึงเครียดในอากาศก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนซูเหยารู้ดีว่าเธอต้องจัดการกับเรื่องนี้อย่างระมัดระวังเพราะหากหลงเทียนคือบุคคลจากมิติอื่นที่กำลังใช้ประโยชน์จากพลังงานมิติเพื่อเป้าหมายของตนเองนั่นเท่ากับว่าเขาคือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่าขุนนางกังฉินหรือแม้แต่กองทัพของแคว้นหนานทั้งหมด เมื่อเข้าสู่เมืองหลวงบรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากป่าเขาที่เงียบสงบแสงแดดสะท้อนจากหลังคาวังหลวงที่โอ่อ่าผู้คนพลุกพล่านเต็มท้องถนนและที่ใจกลางเมืองพิธีต้อนรับคณะทูตจากแคว้นหนานกำลังดำเนินไปอย่างยิ่งใหญ่ซูเหยาปีนขึ้นไปบนหลังคาโรงน้ำชาแห่งหนึ่งและใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อมองผ่านผู้คนนับร้อยที่กำลังยืนต้อนรับ ในฝูงชนนั้นเธอเห็นเขา หลงเทียนเดินนำหน้าคณะทูตของแคว้นหนานรูปลักษณ์ของเขาไม่ได้โดดเด่นสะดุดตาเขาแต่งกายด้วยชุดเรียบง่ายสีดำสนิทแต่ท่าทางการเดินของเขาสง่างามราวกับมังกรที่กำลังเคลื่อนไหวและที่สำคัญที่สุดพลังงานมิติที่แผ่ออกมาจากตัวเขานั้นเข้มข้นยิ่งกว่าที่ซูเหยาเคยสัมผัสได้จากข้อมูลข่าวสารใดๆในตาของเขามองตรงมา ซูเหยารู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่างเธอหุบตาลงทันทีราวกับถูกจับได้ เธอมั่นใจว่าหลงเทียนมองไม่เห็นเธอจากระยะไกลขนาดนี้แต่เธอสัมผัสได้ถึงการสั่นไหวของพลังงานในอากาศราวกับว่ามีดวงตาที่มองทะลุผ่านมิติมาหาเธอโดยตรง เขาไม่ใช่คนธรรมดาแน่เธอพึมพำกับตัวเอง เมื่อกลับมายังเรือนพักชั่วคราวซูเหยารีบติดต่อกับเฟิ่งหวงและเจียงหลิงผ่านเครือข่ายของพวกเขาในเมืองหลวง เฟิ่งหวงเป็นคนแรกที่ส่งสารลับมาถึงหลงเทียนเป็นคนที่ไม่มีใครสามารถหาข้อมูลส่วนตัวของเขาได้ลึกไปกว่าตำแหน่งทางการทูตที่เขาได้รับเมื่อสามปีก่อนเครือข่ายของข้ารายงานว่าการมาของเขาในครั้งนี้สร้างความตื่นตัวให้กับทั้งขุนนางฝั่งราชวงศ์และกลุ่มอำนาจใต้ดิน ข่าวลือจากหอคณิกาว่ากันว่าเขาสามารถโน้มน้าวใจคนได้ด้วยเพียงรอยยิ้มเฟิ่งหวงเขียนต่อมีขุนนางหลายคนที่เคยแข็งกร้าวต่อแคว้นหนานถึงกับยอมอ่อนข้อให้หลังได้พูดคุยกับเขาเพียงครั้งเดียว ซูเหยาอ่านสารของเฟิ่งหวงแล้วก็ขมวดคิ้วนั่นไม่ใช่แค่เสน่ห์แต่เป็นพลังบางอย่างที่สามารถควบคุมจิตใจคนได้อย่างแนบเนียน ไม่นานหลังจากนั้นสารจากเจียงหลิงก็มาถึงตามมาติดๆเฮ้ซูเหยา ข้ามีข่าวมาบอกตอนที่เขากำลังเดินผ่านตลาดข้าเห็นเขาหยุดมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ยิ้มอย่างประหลาดใจราวกับว่ากำลังเห็นบางอย่างที่พวกเรามองไม่เห็นและมีคนขายขนมปังคนหนึ่งบอกว่าเห็นเงาของเขาซ้อนทับกันอยู่เป็นสองชั้นในจังหวะหนึ่งที่เขาขยับตัวเร็วๆข้อมูลที่ดูไร้สาระจากเจียงหลิงกลับเป็นเบาะแสที่สำคัญที่สุดซูเหยารู้ทันทีว่าเงาที่ซ้อนทับกันนั้นคือผลกระทบจากการที่หลงเทียนใช้พลังมิติของเขาและการที่เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เป็นเพราะเขาสัมผัสได้ถึงรอยแยกมิติที่กำลังจะขยายตัวขึ้น เมื่อรวบรวมข้อมูลได้ทั้งหมดซูเหยาก็เรียกประชุมพันธมิตรของเธอทันที ข้อมูลจากไปหลง หลินเซียว เฟิ่งหวง และเจียงหลิงทำให้ข้าสรุปได้แล้วว่าหลงเทียนไม่ใช่นักการทูตธรรมดาซูเหยาเริ่มขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เขามีพลังที่เกี่ยวข้องกับมิติและอาจเป็นผู้ที่มาจากอีกโลกหนึ่งเช่นเดียวกับข้า แล้วเราจะทำอย่างไร หลินเซียวถามอย่างร้อนใจ เราจะบุกเข้าไปจับเขาเลยหรือไม่ ไปหลงและหลี่อี้ที่เพิ่งเดินทางมาสมทบก็มองหน้ากันการตัดสินใจของหลินเซียวเป็นไปตามแนวทางของพวกเขาแต่ซูเหยากลับส่ายหน้า ไม่ได้ซูเหยาตอบอย่างเด็ดขาดเรายังไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงของเขาเราจะกลายเป็นคนโง่ทันทีหากบุกเข้าไปโดยที่ยังไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เธอหันไปมองทุกคนด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเจ้าเล่ห์เราจะไปร่วมงานเลี้ยงทางการทูตและข้าจะใช้เสน่ห์ของข้าเพื่อทำให้มังกรตัวนี้เผยร่องรอยให้เห็นเอง ไปหลงทำหน้าไม่เห็นด้วยเจ้าจะไปเสี่ยงตัวคนเดียวไม่ได้ ข้าไม่ได้ไปคนเดียวซูเหยาตอบพร้อมยิ้มอย่างมั่นใจข้ามีพวกท่านอยู่ที่นี่ทุกคนแล้วนี่ นั่นคือคำพูดสุดท้ายที่เธอทิ้งท้ายไว้ก่อนจะเริ่มแผนการอันยิ่งใหญ่ของเธอ การเผชิญหน้ากับเงามังกรแห่งแดนเหนือที่ดูเหมือนจะเป็นการเจรจาทางการทูตที่เรียบง่ายแต่แท้จริงแล้วมันคือหมากตัวสำคัญที่ซูเหยาจะต้องวางอย่างชาญฉลาดที่สุดเพื่อไม่ให้แผนการทั้งหมดที่เธอลำบากสร้างมาต้องล่มสลายลงในพริบตาเดียว ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดการเตรียมตัวสู่สนามการทูต ลมหนาวจากยอดเขาเพิ่งจางหายไปแทนที่ด้วยไอความร้อนของเมืองหลวงที่กำลังคึกคักซูเหยาเดินเข้าไปในร้านตัดเสื้อชื่อดังของเมืองหลวงราวกับกำลังจะไปออกรบชุดของเธอตอนนี้ดูเรียบง่ายเกินกว่าจะเข้างานเลี้ยงทางการทูตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเฟิ่งหวงในชุดผ้าไหมที่ดูมีราคาเดินตามหลังเข้ามาพลางส่ายหน้าอย่างอ่อนใจเจ้าจะแต่งตัวอย่างนี้ไปพบกับท่านทูตหลงเทียนไม่ได้หรอกนะ ทำไมจะไม่ได้ซูเหยาเลิกคิ้วข้าก็ดูดีในแบบของข้านี่นา ในฐานะเจ้าของหอคณิกาที่กุมข้อมูลทุกซอกมุมของเมืองหลวงข้าขอแนะนำเจ้าในเรื่องนี้เฟิ่งหวงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ชุดที่เจ้าจะใส่คืนนี้จะไม่ใช่แค่เสื้อผ้าแต่มันคือหมากตัวแรกในเกมถ้าเจ้าจะทำให้มังกรสนใจเจ้าต้องแต่งตัวให้สมกับเป็นหงส์ที่จะดึงดูดสายตาของเขา ในขณะที่ซูเหยาเลือกผ้าและแบบชุดอย่างครุ่นคิดเจียงหลิงก็เดินเข้ามาในร้านด้วยรอยยิ้มร่าเริงซูเหยาข้าได้ยินว่าเจ้าจะไปงานเลี้ยงใหญ่คืนนี้ข้าเอาของวิเศษบางอย่างที่ข้าเพิ่งได้มาจากการค้าขายมาให้ เจียงหลิงยื่นกล่องกำมะหยี่ขนาดเล็กให้ซูเหยาเปิดดูและต้องประหลาดใจกับสร้อยคอที่ทำจากหินสีรุ้งเจ็ดสีที่เปล่งประกายระยิบระยับอยู่ข้างในนี่คือ มันคือหินจากหุบเขาสายรุ้งทางตอนใต้เจียงหลิงอธิบายอย่างภูมิใจชาวบ้านแถวนั้นเชื่อว่ามันจะช่วยนำโชคและป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ ซูเหยารับสร้อยคอมาสวมใส่เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อ่อนโยนและบริสุทธิ์จากหินก้อนนี้มันไม่ใช่พลังมิติแต่เป็นพลังงานจากธรรมชาติที่ช่วยให้จิตใจของเธอสงบลงได้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับภารกิจที่เธอกำลังจะทำซูเหยายิ้มอย่างจริงใจให้เจียงหลิงขอบใจมากนะเจียงหลิงมันดีมากจริงๆหลังจากจัดการเรื่องชุดและเครื่องประดับเรียบร้อยแล้วซูเหยาก็กลับมายังที่พักของพวกเขาในเมืองหลวงเพื่อประชุมกับมู่หยางและหลินเซียวมู่หยางที่อยู่ในชุดขุนนางเต็มยศดูภูมิฐานและน่าเชื่อถือเขากำลังอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับงานเลี้ยงอย่างละเอียดทุกขั้นตอน ตามธรรมเนียมแล้วงานเลี้ยงจะเริ่มด้วยการแสดงเปิดพิธีตามมาด้วยการแลกเปลี่ยนของขวัญระหว่างสองแคว้นจากนั้นจะเป็นการเจรจาทางการค้าและการทหารอย่างไม่เป็นทางการมู่หยางอธิบายอย่างมีระบบและในตอนท้ายจะมีการแสดงดนตรีและดื่มอวยพรเจ้าจะต้องใช้โอกาสนี้ในการเข้าหาท่านทูตหลงเทียน หลินเซียวในชุดบัณฑิตเรียบๆแต่ดูสะอาดสะอ้านก็ยื่นม้วนกระดาษให้ซูเหยานี่คือบันทึกวัฒนธรรมของแคว้นหนานที่ข้าเขียนสรุปไว้ให้ภาษาของพวกเขาเต็มไปด้วยการอ้างอิงถึงธรรมชาติและตำนานโบราณการพูดคุยกับพวกเขาต้องใช้คำพูดที่ลึกซึ้งและมีนัยยะเพื่อแสดงถึงความเคารพเขาเว้นจังหวะแต่บุรุษผู้นี้แม้จะเป็นชาวหนานแต่ก็มาจากอีกโลกหนึ่งอาจไม่จำเป็นต้องทำตามธรรมเนียมทั้งหมดนี้แต่ก็ไม่ควรประมาท ซูเหยารับม้วนกระดาษมาอ่านอย่างรวดเร็ว เธอใช้ความสามารถในการประมวลผลข้อมูลอันรวดเร็วของสมองจากโลกปัจจุบันเพื่อทำความเข้าใจหลักการทั้งหมดเธอไม่ได้ต้องการเพียงแค่จำแต่ต้องการที่จะเข้าใจ ข้าเข้าใจแล้วซูเหยาพยักหน้าเราต้องเป็นฝ่ายควบคุมบทสนทนาไม่ให้เขาเป็นฝ่ายนำเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติอีกครั้งเพื่อจำลองสถานการณ์การเผชิญหน้ากับหลงเทียนในหัวของเธอ เธอมองเห็นทุกความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่การเจรจาที่ราบรื่นไปจนถึงการปะทะกันอย่างดุเดือด เธอเห็นภาพของหลงเทียนที่กำลังยิ้มอย่างเป็นมิตรแต่แววตากลับซ่อนความเฉยชาและเห็นภาพของตัวเองที่ต้องใช้ไหวพริบทั้งหมดที่มีในการรับมือ ภาพสุดท้ายที่เธอมองเห็นคือภาพของหลงเทียนที่กำลังใช้พลังบางอย่างที่บิดเบือนความเป็นจริงรอบตัวเขา ซูเหยาลืมตาขึ้นด้วยความตกใจพลังของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่การมองเห็นหรือการสัมผัสร่องรอยเหมือนกับเธอแต่มันคือการบิดเบือนซึ่งเป็นพลังที่อันตรายกว่ามาก ต้องระวังเธอพึมพำกับตัวเอง ในขณะที่ซูเหยากำลังคิดถึงแผนการรับมือกับพลังที่คาดไม่ถึงนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นไปหลงกับหลี่อี้ที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็ได้เข้ามาในห้องทั้งสองอยู่ในชุดที่ดูแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับการต่อสู้ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าไปเผชิญหน้ากับอันตรายเพียงลำพังไปหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมให้ใครปฏิเสธข้าจะเป็นเงาของเจ้าในงานเลี้ยงจะไม่มีใครสังเกตเห็นการมีอยู่ของข้าแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเจ้าจะปลอดภัย หลี่อี้ที่ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดก็เดินเข้ามาใกล้และยื่นผ้าคลุมสีดำผืนหนึ่งให้ซูเหยาถ้าหากเจ้าต้องหนีผ้าคลุมนี้จะช่วยให้เจ้าสามารถปลอมตัวได้อย่างแนบเนียนเขาหันไปมองไปหลงอย่างไม่ยอมลดละข้าเองก็จะอยู่เบื้องหลังจะไม่มีใครรู้ว่าข้าอยู่ที่ไหน แต่ข้าจะคอยเป็นหูเป็นตาให้เจ้า ซูเหยารู้สึกตื้นตันอย่างยิ่งกับความช่วยเหลือที่พวกเขามอบให้เธอรู้ดีว่าการที่บุรุษผู้มีความทะนงในศักดิ์ศรีอย่างไปหลงจะยอมเป็นเงาให้กับใครสักคนนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และการที่ผู้นำกบฏผู้มีอุดมการณ์แรงกล้าอย่างหลี่อี้จะยอมช่วยเหลือเธอในภารกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจไม่แพ้กัน ถึงข้าจะไม่เข้าใจพลังของเจ้าแต่ข้ารับรู้ถึงอันตรายที่จะมาถึงหลี่อี้กล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงใจและข้าจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาขัดขวางอุดมการณ์ของข้าที่อยากจะเห็นประชาชนอยู่กันอย่างสงบสุข ซูเหยามองชายหนุ่มทั้งห้าคนที่อยู่ตรงหน้าเธอมีทั้งแม่ทัพผู้ซื่อสัตย์บัณฑิตผู้ปากร้ายเจ้าของหอคณิกาผู้ฉลาดพ่อค้าผู้มีไหวพริบปรมาจารย์ผู้หยิ่งโสและผู้นำกบฏผู้มีอุดมการณ์แม้จะมีภูมิหลังที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ทั้งหมดก็มารวมตัวกันเพื่อภารกิจเดียวกัน เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป ซูเหยารับผ้าคลุมจากหลี่อี้และพยักหน้าให้ไปหลงข้าขอบคุณพวกท่านทุกคนมากเธอสวมชุดที่ถูกตัดมาอย่างดีแล้วยิ้มอย่างมั่นใจคืนนี้เราจะไปหาคำตอบกัน ยามค่ำคืนมาเยือนแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนยอดหลังคาวังหลวงที่โอ่อ่างานเลี้ยงทางการทูตกำลังดำเนินไปอย่างยิ่งใหญ่แต่ภายใต้ความโอ่อ่าและความงดงามนั้นมีการต่อสู้ที่มองไม่เห็นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น การเตรียมตัวสู่สนามการทูตที่เต็มไปด้วยอันตรายกำลังจะพาซูเหยาไปเผชิญหน้ากับเงามังกรแห่งแดนเหนือที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนารอยแยกมิติที่กำลังคุกคามโลกหรืออาจเป็นหายนะที่เธอกำลังจะนำพามาสู่ทุกคนโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม อี พี ถัดไป